เรามาลุ้นกันว่าตะวันเขาจะบืนพ้นโนนนี้ไหม นี่แหละครับ เขาก็ลงบืนโนนที่ภูทับเบิก หนักมากครับ ตึกเกียร์หนึ่งเท่านั้น ต้องเกียร์หนึ่งเท่านั้น
โห น่าสงสารเขานะ
รอดูกัน ตอนนี้จะที่สองแล้ว ว่าจะมีภาษาไหม สู้ๆนะตะวัน เราต้องพ้นโนนนี้ให้ได้
ไอ้หนู สู้นะไอ้หนู
แล้วแล้วตะวันก็จะผ่านหรือไม่คืนนี้ เราดูครับ เขาต้องพ้นโนนนี้ให้ได้ และผัดสามครับ มาแล้ว เราต้องค่อยๆดูนะครับ ตะวัน กำลังจะลงจอดแล้วครับ เริ่มเบาแล้ว คลิปนี้ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามตะวันด้วยนะ จะไปไหนครับ ต้องกินเหี้ยไหมครับ
โอ้หาหยังมาสดร้อนๆเนี่ย
<laughs>